สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกๆท่านนะครับที่รัก ผึ้งรักอุ้งรักชันโรงนะครับ มันต้องมีอุปสรรคครับทุกคนไม่ว่าเคย เมื่อก่อนผมมีอุปสรรคเรื่องการโทษยาชีดครับ โทษยาชีด ผมเลยก็จำจำเป็นต้องย้ายถีนะครับวันนี้ค้นเลยครับ เริ่มค้นเลยครับ เริ่มตั้งเลยครับ เนี่ยวันนี้เริ่มตั้ง เหนื่อยมากครับ มันเข้ามันปุ่มเข้าเข้าต้องไป นะครับ เนี่ยครับค้นมาค้นมาค้นมา นูรังนูค้นมาแล้วครับแต่ ก่อนรุง ถึงนี้ยังจะต้องค้นเรื่อยๆครับ มันอยู่กับธรรมชาติเลยครับทีนี้ มันมีอุปสรรคทุกคนครับการเลี้ยงอุ้ง การเลี้ยงผึ้ง ไม่อยากชีดก็เผือนเอาแค่มั่งไม่เผือนเอาก็ ไปหาเถโตอยากมั่ง ท่องเที่ยวกันไล่ไล่ห้วยไล่ไล่เข้าครับกว่าจะได้มานะครับ ไอ้นี่ก็คือ ต้องยายไกลกับกับสวนทุเรียน ไกลมากๆเลยครับทีนี้เขาไปไม่ถึง ให้มันห้ากับธรรมชาติในป่าเขาครับ หามาในวันนี้ผมทำ วันนี้เริ่มค้นนะครับ เริ่มได้ขี้สั่งไม่ทราบแต่ว่า ทั้งหมดที่ชื่อว่ารังครับ จะได้ขี้รังไม่ทราบวันนี้ต้องค้นเรื่อยๆครับใช้เวลา ผมมันขึ้นขึ้นเข้า ต้องค้นไม่ทันหลุง นี่ ได้สามรังเองครับ มาค้นได้สามรังเองวันนี้ นะครับ ต้องหยุดก่อนแล้ว หรือค้นต่ออย่างไม่แน่นะครับถ้าว่าง แต่พอดีแต่คืนไม่ได้ปิดไว้ ได้ปิดไว้สามรังกับค้นสามรังก่อนทดลองเลยก่อน ถึงนี้ต่อ ต่อคำก็ปิดไว้ ปิดไล่รังนิดครับ ค้นมาเรื่อยๆค้นให้หมด นะครับ อย่าท้อครับไม่ว่าเคยถ้าว่ามีอุปสรรคมีปัญหาอย่าท้อ ทำต่อเลยครับ สู้ต่อให้สำเร็จครับ นี่ผมของผมนี่อย่างจัดว่าการต่อสำเร็จครับต่อมาสำเร็จ รู้ได้ว่าสำเร็จ แต่ว่าการที่เรียงยังไม่สำเร็จครับ ไอ้ตอนนี้คือสำเร็จพบที่ไหนต่อได้ที่นั่น แต่การเลี้ยงเนี่ยครับเพราะเราต้องหาที่ที่เหมาะสม หาที่ที่ว่า ไอ้ ปลอดภัยกับ ตัวอุ้ง นะครับ ต้องให้ปลอดภัยกับเขา แล้วก็ให้เหมาะสมกับเขา นั่นนะครับ ถึงจะจะได้นะครับ ไอ้รังนี้น้ำผึ้งหมากับรังนี้น้ำผึ้งหมานี่ผมต่อไว้ชั้นบน นะครับ ถึงไอ้รังนี้ ผมเพิ่งต่อข้ามา ต่อที่บ้านจากที่บ้านเลย ต่อที่บ้านแล้วก็ เอามา โอ้ข้าวถึงพวกกระยกโอ้มีนางพญาได้เรียบร้อยแต่เมื่อที่ต้นนี้ไม่มีนางพญาก็ได้ครับ ผมทดลองเรื่อยๆรังหนึ่ง ไม่มีนางพญาเขาก็พยายามทำไข่เทียมขึ้นมา แล้วก็นุ่ยเต้าๆเหรอโตๆเหรอ ได้ครับได้ ไม่มีนางพญาแต่เขาทำสำเร็จแล้วครับนี่ผมจะพร้อมจะยกข้าวนี้อะไรครับ อุปสรรคปัญหาแน่นอนมีทุกคน การเลี้ยงไม่ว่าหานไรครับ มีทุกคนปัญหาปัญหานั้นปัญหานี้ปัญหาแต่เราต้องหาทางแก้ครับแก้ในทางที่ถูกต้องตาแก้ทางที่ดีแก้อย่าให้สังคมเดือดร้อน ไม่ใช่แก้ให้สังคมเดือดร้อนถ้าเราอยากเลี้ยงผึ้งอยากเลี้ยงอุ้งแต่เราไปลักของเพื่อนนี่ครับ ลองคิดแต่ว่าเพื่อนก็เสียดายนะครับเสียดาย ผมไม่บอกว่าผมทุกข์มั่งไม่ทุกข์มั่งผมไม่บอกครับแต่ว่า น่าเสียดายคนนี้เอาของเพื่อนเนี้ยเอาแบบ แบบ แบบสนุก หรือเอาไปสัตว์เอาไปทิ้งเอาไปโยนหรือเอาไปเลี้ยงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจได้แต่ว่า ไม่สมควรทำนะครับไม่สมควรทำไม่ว่าเคย อย่าไปทำของเขาเขาคว้าจะได้มาสักรังนะครับมันอยากเส้นอยากครับ มันอยากเส้นอยากกว่าจะได้มาไม่รู้สักกี่ไว้กี่เข้าต้องไปวังไม่รู้กี่วันนะครับ ไปวังแล้ววังแล้วกลัว หมายตีมั่ง กลัว ปลวกขึ้นมั่งคือคือว่างจะได้มันอยากนะครับอยาก อยากมากเลยรังหนึ่ง บางรังก็ถึงหกเดือนครับบางรังก็สามเดือนบางรังก็หกเดือนถึงปีก็มีครับที่ผมโต บางรังไม่ก้าวไม่ก้าวพอก้าวก็ก็คือ ยกได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าทำอย่าเอาของเผือน สงสารเผือนนะครับสงสารเขา คนที่เขาปล้ำเขาดินรนเขาฉุน ที่จะหามาเลี้ยงเอเลี้ยงนะครับถ้าฐานต้องการจะเอานะครับชวนผมไปได้เลยครับผมไปต่อให้ แต่แต่ฐานอย่าเอานะครับอย่าเอาของเผือน สงสารเผือนสงสารคนอื่นสงสารผม ว่ากันผ่านนั้นเลยดีว่า นะครับอย่าเอา ก็รอง ที่แล้วก็แล้วไปนะครับที่แล้วแล้วไปแต่ว่าต่อไปอย่าเอาอย่าทำ เพราะเพื่อนกว่าจะได้มานี่มันไล่เหือครับ ทุกคนครับไม่เคย อยากเหนื่อยเปล่า อยากมีประโยชน์ต่างนั้นแล้วครับ นะครับ นี่คือการแก้ปัญหาที่ว่าเราอยากเลี้ยงแต่ว่าเราอยากเอาของเพื่อนนั่นก็คือเราต่อเอง เคยที่ว่าต้องการที่ว่าจะต่อนะครับ ต้องการที่จะเลี้ยงมาบอกผมเลยครับ ถ้าอยู่ไม่ไกลผมไปต่อให้ครับถ้าอยู่ในบริเวณตำบลปังว่านนะครับผมไปต่อให้ เปิดใจคุยเลยต่อโดยให้ด้วยความเต็มใจเลยครับ แต่สัญญาลักษณ์สัญญาเอาของเพื่อนแต่ว่าไม่ไม่ละก็จะข้อง นะครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็คุยกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ